คราวนี้เรามาดูประโยคยอดฮิตกันนะคะ ประโยคยอดฮิต ที่เวลาเราไปซื้อของต่างๆนะคะ แล้วเราจะอ้อนวอน พ่อค้าแม่ค้าให้ลดราคาให้เรานะคะ เราก็มักจะพูดด้วยประโยคเหล่านี้ เช่น太贵了便宜点儿可以吗太贵了便宜点儿可以吗นะคะ ก็คือเฮ้ยมันแพงเกินไปแล้วอะแบบถูกกว่านี้หน่อยได้ไหมนะคะ สีจะตรงตัวคำหมายเลยนะคะ อันนี้แปลมาให้หมดแล้ว คราวนี้ถัดมา太贵了便宜点儿行吗便宜点儿行吗เราจะสังเกตว่าสองอันเนี้ยมันจะต่างกันแค่คำว่า可以吗กับ行吗นะคะ แล้วแต่พวกเราอยากใช้เลย可以吗ก็คือได้ไหมนะคะ行吗ก็คือแบบ 行吗มันจะ advance กว่าตรงที่ว่าอ้อนวอนขั้นสุดว่าแบบ ให้ได้ไหมอ่ะแบบช่วยหน่อยอะไรประมาณเนี้ย นะคะ มันก็เลยกลายเป็นคำว่า行吗นะคะ ส่วนคำว่า太จุดๆๆเหลอมันเป็นหนึ่งในไวยากรณ์ของจีนนะคะ มันก็คือจุดๆๆไปแล้วเกินไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แพงไปแล้วนะ หรือความหมายมันก็คือเกินไปแล้ว เวลาเราแปลประโยคคำว่า太贵了เราก็สามารถแปลว่าแพงเกินไปแล้วนะคะ便宜点儿便宜点儿เราจะสังเกตว่าอีเราจะออกเป็นเสียงกึ่งสั้นแต่จริงๆแล้วมันคือการพูดเสียงสี่便宜点儿行吗คราวนี้ถ้าเราไม่อยากห่อลิ้นเราก็ตัดตัวเอ๋อว่าทิ้งแบบนี้ก็ได้เราก็จะบอกว่า便宜点行吗便宜点行吗ถ้าไม่ห่อลิ้นนะเราก็ตัดออกไปได้ ดังนั้น เรามาใหม่เนาะอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเราต้องการแบบพูดแบบห่อลิ้น โดยมีเอ๋อว่าเราจะพูดประโยคนี้ว่า太贵了便宜点儿行吗หรือประโยคข้างบนก็จะกลายเป็น太贵了便宜点儿可以吗หรือถ้าสมมุติเราไม่อยากใส่เอ๋อว่าตัดเอ๋อว่าทิ้ง เราจะพูดแบบที่สองกันก็คือ太贵了便宜点可以吗太贵了便宜点可以吗หรืออันล่างก็จะเป็น太贵了便宜点行吗太贵了便宜点行吗นะคะ ก็จะเป็นสองอันนี้ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของประโยคการขอความช่วยเหลือนะคะ ต้องการให้ช่วยอะไรไหม เราจะพูดยังไงกันบ้าง